สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ล้วงปลากด ในท่อครับผม ไม่รู้จะล้วงออกมาได้หรือเปล่าครับ ดูครับดูท่อนะครับ ผมจะใช้ เบ็ดหย่อนเข้าไปในท่อครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวผมจะลงให้ดูครับผม ท่านผู้ชมนี่ครับเกี่ยวเหยื่อเรียบร้อยครับผม ผมจะเกี่ยวให้เบ็ดโผล่เลยครับเห็นเบ็ดโผล่ไหมครับ เบ็ดจะโผล่จาก เหยื่อครับผมผมจะเกี่ยวแบบนี้นะครับ แล้วจะปล่อยเข้าไปในท่อครับผม มาดูช็อตนี้ครับจะได้ตัวหรือเปล่าครับผมปล่อยเข้าไปเลยครับ น้ำมันไหลครับผมปล่อยให้มันไหลตามน้ำไปเลยครับ เข้าไปแล้วครับ เข้าไปแล้วครับ กลิ่นของเหยื่อมันก็จะลอยตามน้ำไปครับ ปลาก็จะสวนน้ำขึ้นมาครับผม เริ่มดึงแล้วครับ เริ่มดึงครับ เริ่มดึงแล้วครับเรียบร้อยครับ ท่านผู้ชมเรียบร้อยครับ สวยงามครับผมนี่ครับ ของจริงครับผมไม่ได้โม้ครับ ต้องเล่นแบบนี้ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับเห็นตัวปลาไหมครับ นี่ครับ พอดีว่าผมให้เห็นชัดเจนไม่ได้ครับผม นี่ครับตัวปลาครับ สวยงามครับผมให้เห็นได้แค่นี้ครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่อยู่ครับ โอเคครับสวยงามครับผมช็อตนี้ เดี๋ยวจะล้วงใหม่ครับผมเดี๋ยวจะล้วงปลากดจากในท่อใหม่ครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม มาชมมานี่ครับผม มาชมมานี่ครับ เกี่ยวเยอะเรียบร้อยครับผม มาดูครับจะล้วงปลาจากในท่อนี้ได้กี่ตัวครับผมวันนี้ ปล่อยไปแล้วครับ ให้มันไหลไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันไหลเข้าไปในอย่างนี้ครับ เห็นทุ่นไหมครับ ปลากดมันอยู่ในท่อครับน้ำมันเย็นครับในท่อ ดึงครับเริ่มดึงครับ เริ่มมีอาการแล้วครับ ปลาอะไรดึงก็ไม่รู้ จะได้ตัวไหมไม้นี้ จะได้ตัวหรือเปล่าครับ อาจใช้เวลานิดนึงครับต้องรอมาครับ รอให้กลิ่นมันลอยไปตามน้ำครับแล้วปลาจะสวนขึ้นมาหาเหยื่อครับผม เริ่มดึงครับผมเริ่มดึงครับ ไม่รู้ว่าปูหรือปลาดึงครับ นะครับ ปูหรือปลาดึงมันดึงออกมาหน้าท่อเลยครับ ขึ้นมาดู โอ้ยปูจริงด้วย เข้าไว้ใหม่ครับ เข้าไว้ใหม่ เข้าไปลึกครับ เห็นไหมครับนะ โอ้ผมก็กลัวโทรศัพท์จะหล่นน้ำครับผม อีกมือถือคันเบ็ดครับอีกมือถือโทรศัพท์ครับผม เพื่อที่จะหาถ่ายทำคลิปครับผม ให้น่าดูครับ ตกปลาสดๆครับผมล้วงปลากดจากในท่อครับผม ดึงครับเริ่มดึงครับผม เริ่มมีการเคลื่อนไหวครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยครับตัวนี้ช็อตนี้เรียบร้อยเอาหล่นยังอยู่หล่นครับหล่นไปแล้ว หล่นเลยครับหลุดอันนี้ ลงไปในท่อ อยู่ไหมอยู่ อุ้ยนี่ครับ โอ้ย ยังอยู่ครับ นี่ครับล้วงปลากดจากในท่อครับผมสดๆครับผม นี่เหยื่อยังอยู่เลยครับ เหยื่อยังคาเบ็ดอยู่ครับ ปลามันหล่นครับเนี่ยครับ ปลากดครับ ตัวเหลืองอร่ามเลยครับ โอเคสวยงามครับผมช็อตนี้ ถึงจะ หล่นเกิดแต่ก็ได้ตัวครับผมสวยงามครับนี่ครับ กดครับผม ปลากด โอเคครับผมเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับผม ผมจะลงไปช็อตไปครับช็อตละประมาณ3-5 นาทีครับผม ผมจะลงเป็นคลิปสั้นบ้างคลิปยาวบ้างครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม